ชอบเขาก็แตงกับเขาทุกทีหิ้งอยากได้ผัวกันจนทีใจของที่ไม่อยากได้ผัวเศรษฐีขอสีขออยากผัดใจดูอดีตของเด็กแม่เด็กแม่มังนีไปรักเด็กพ่อทําไมเด็กพ่อ,อยากสนเด็กแม่อยากรักพ่อได้แหนะแบบนี้ตามพ่อไปเด็กแม่เด็กพ่อเพจคะ่ะ เวลานี้หัวใ,ใจของลูกหญิงเนี่ยมีไอ้หนุ่มบ้าบ้าบอๆเข้าไปนอนตีรังการ,ร็่แล้วฉะนั้นถ้าเด็กแม่จะให้ลูกหญิงเส,สมมนรสกับชายอื่นหญิงก็จะยอมวายทีวาแวบกระแปดปิ้งเทปค่ะ เสรแม่โอ้ลูกจิงไปดีเธอลูกแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์ว่างๆอย่าลืมเอาปลาล่ามาฝากพ่อกันนะลูกนะออ